สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินส้มตำเนาะ วันนี้เราจะมากินตำโคราช แล้วก็มีปีกไก่ ปีกไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว อร่อยเฟอร์ นะคะ ชิมก่อนหนึ่งคำ อืม อร่อยเฟอร์ค่ะ มีไก่ด้วยนะคะ อืม มาจ้ามากินนำกัน แซ่บแซ่บ อืม อืม